สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่4นะครับ อุ้ยทำไมเราแหลกจังอะ
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
อ๋อวันนี้ก็ว่าคิดว่าจะแบบ นี้ครับ ทำฟาร์ม NPC อะครับ
อ๋อทำเป็นด้วยเหรอครับ
เป็นครับเป็นครับเป็น
ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ
ก็แบบ ก็ทำอะครับ
อะไรนะ
ก็ทำไงครับ
มันทำไงอ่ะ
ก็ ก็ทำฟาร์มไง
ก็รู้ว่าทำฟาร์ม NPC อ่ะแต่ว่ามันทำยังไงอ่ะ
ก็ นั่นแหละ
โอ้ แล้วมีวูตัวเดียว งง
ก็ได้ก็ได้จับมาตัวเดียวอ่ะ
ก็ไม่เห็นตัวเดียวทำไงอ่ะ
โอ้ แบบเราจอยออกแบบแม่งจอยแม่งเกะกะหน้าคอมเราอะ
โอ้ โคตรโม้อ่ะโคตรหลอกอ่ะ
โอ้โห โอ้อะไรนี่เราขอสัมภาษณ์หน่อย
โคตรหลอกอ่ะ
โอ้ หลอกเค
เวลนี่มีมันนี่ปะ
เวลเลย
มันช่วยเราช่วยอะไรได้ปะเวลอ่ะ
ช่วยช่วย
ช่วยอะไรอ่ะ
ไม่เวลมันสามารถไปตีบวกอาวุธได้ไปใช้ตีบวกอาวุธ
อ๋อ
ทำไม Minecraft เราแหลก
ก็อยากตีอาวุธอยู่
มัน Minecraft เราแหลกจังวะ ขอหญ้าแน่เลยหญ้าขยับ
โอ้ ไปหาเหล็กดีกว่าไอ้เหี้ยเหล็กไม่มีเลย
อี
แล้วทำอยูนี่ทำไปเลยเดี๋ยวไปหาอันนี้ให้
ทำอะไรนี่
เดี๋ยวไปดูฟาร์ม NPC ไง จะทำไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่ แล้วนายจะไปหาอะไรนี่
ไม่หาเดี๋ยวจะไปอันนี้อยู่
ก็นายบอกว่านายจะไปหาอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวจะไปหาอันนี้ไง
คิดมันจะแหลกปะเนี่ยเรากลัวคิดมันแหลกวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ ทำไมครับว่าแหลกจังวะ
คลิปก็แรกอ่ะงั้นอ่ะพูดจริง ไปหาประตูมังกรเลยปะ
อี ไอเอาตึงเลยไง
ใช่ไปหาเลยปะ
ครับเราเช็คคลิปแป๊บ โอเคครับก็กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวเราทำฟาร์ม NPC ด้วย อย่างนี้ต้องมีนาย
ทำยังไงอ่ะ
เออฮะ
ทำยังไงอ่ะ
เออก็ไปไล่ NPC มาก่อนอ่ะ แล้วก็จับ
ล่างยังไงเอาใช้จับยังไง NPC อ่ะ
NPC มันจับไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้วิธีเว้ย ใช้เรือ
ทำไงอะ
ให้มันนั่งเรือแล้วก็พายเรือไป
โอ้เหมือนบังคับจัดอ่ะ
อ๋อเรามาครับไง
แล้วมี NPC ไหมนี่
หมี มันจะไม่มี
เอาดี
มี หมู่บ้าน NPC นี่จะไม่มี NPC ได้ไงนี่ อุ้ยทำไมเซิร์ฟมัน lag เซิร์ฟยังกากอ่ะ เอาจริง
เซิร์ฟใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเราเปิดฟรีในเว็บเอา
โอ้ มันก็ธรรมดาเนาะมันเปิดฟรี เปิดฟรีก็ดีแค่ไหนละ
ไม่ดีไม่ดี
อุ้ยข้าวสุกหมดเลยเนี่ย
เราก็เปิดได้เปิดแบบใช้คอมเราเปิดอ่ะเปิดเซิร์ฟ มันจะมืดแล้วว่ะนาย
ทำไปเลยเดี๋ยว ยังไม่มืดเลย
โอ้ยังไม่มืดชี
ทำไปเรื่อยๆเลยทำไปเรื่อยๆเลย เมื่อไหร่จะทำนี่ขอถามหน่อย
โอ้กำลังทำอยู่นี่นาย แบบนายไปดูเลย
อุ้ย
วินาย วิ
ว่า
แล้วก่อนจะทำต้องทำอันนี้ให้มันก่อน
ทำอะไรอ่ะ
แล้วเรา shader เดี๋ยว
ไปหาวัวก่อนดีกว่าอยากได้วัวอีกตัวหนึ่งอ่ะจะให้มันแบบมาด้วยกัน
มานี่กันมาไหนนะ
สมพันธุ์กันอ่ะ
อี
ขยายพันธุ์ไงรู้จักปะ
เราตึงเลยไง
แต่ไม่เจออ่ะไม่เจอวัวอะแถวนี้มันเป็นใกล้น้ำอ่ะ ทำเลไม่ดี
จริงจริง นายก็พูดถูกกับเขาอยู่นี่
คนเปลี่ยนด้วยคนเปลี่ยนอ่ะเอ้ยเจอวัวเจอวัว วัวมันอยู่ในบ้านนี่หว่า
นอน นอนก่อนนอนก่อน จะมืดแล้ว
นอนก่อนอะไรโคตรเช้าเลย
โคตรเช้าเลยนี่
โคตรเช้า โคตรเช้าบอกนอนเฉยเลย
พระอาทิตย์จะตกแล้วนี่
โอ้มันยังเช้าอยู่เลย
ใช่เหรอพระอาทิตย์จะตกหรือพระอาทิตย์ขึ้นนี่ พระอาทิตย์มันตก โอ้นายคนมั่วนี่
มันยังเช้าอยู่เลย
เช้าเลยนี่
มันยังเห็นทางอยู่
โอ้ ของพี่มันจะมากินไอ้ NPC ตายนี่นายรู้ไหมนี่ นายรู้บ้างไหมนี่
วัวมันไม่มาทำไมวัวมันไม่มา
ปกติ
อ๋อมันต้องทุบมันต้องทุบมันต้องทุบ งั้นเราทุบเลยล่ะ
เออคนเขาจะไปทำฟาร์ม NPC ตรงไหนวะ
แล้วมันออกไม่ได้แล้วมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ยขอถามหน่อย
อ่ะมัน NPC ไง NPC มันจับ
มันจับยังไงอ่ะ
ดูอ่ะมันเป็นสิ่งของที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วไง นายรู้ไหมนี่
แล้วงงวะมันออกมาไม่ได้แล้วมันอยู่เข้าไปอยู่ได้ไงไม่กินอะไรด้วยนะ
ไม่ตายนี่
เอาวัวลงน้ำเลยลุยน้ำมันจะมาไหม โหมันหิวจัดอะ โหแต่ช้ามากมันไม่มาว่ะทำไงอะถ้ามันไม่มา
เราไม่รู้อ่ะ
แล้วมันเป็นน้ำด้วยอะ มันขึ้นเรือได้ปะเอามันขึ้นเรือได้ปะ
กินได้ นายก็เอาผู้เอ้ยเอาเชือกผูกจูงไปดิ
ไม่เอาอะ
ทำไมนี่
<laughs> นี่เราหาไอ้ตัวนี้มาส่งเอ้ยซอมบี้มาซอมบี้มา
นายทำอะไรนี่นายไม่ฆ่าเขาบีอ่ะ
NPC NPC ปกป้อง NPC ก่อนไปด้วยไปด้วย
ไปไงนี่มีชี้นั่งอยู่นี่
ไปนอนเร็วเร็วด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยซอมบี้มาแล้วไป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 นอนไปนอน
วัวตายนาย
ไปนอนก่อนพรุ่งนี้ ทำไมอ่ะ
เราฟันเป็นซอมบี้จะโดนวัว
โอ้วัวหายากนะเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
ไปก่อนไปก่อนไปนอนก่อน
อันนี้เราโคตรบาร์กเลยว่ะรีเชด
นอนละนอนละ เอานอนไม่ได้
ทำไมนี่
ซอมบี้น่าจะอยู่ใกล้อ่ะ
อีซอมบี้อยู่ใกล้นายรู้ได้ไง
ไม่รู้ก็มันนอนไม่ได้อ่ะ
ไม่มีเขตแต่อัน
นอนไม่ได้อ่ะ อ๋อมีแมงมุมอยู่ข้างล่างนั่นปะ
มีเขต ใช่เหรออุ๊ยเกมเราจะหลุดปะนี่ ครับคนดูคงจะเห็นแต่แบบเรานั่งเกียบ
นอนได้ปะ
ได้ เราไม่ได้วะ มอนเตอร์อยู่ใกล้ ไม่เห็นนะ
นายเป็น monster วะเนี่ย
โอเค แต่ว่าทุบเตียงไปนอนตรงอื่นจบ
โหไก่เกิด ไก่เกิดจัดอ่ะ อันนี้ฟาร์มจริงไหมอ่ะทำไมเกิดช้าจังเลย
ฟาร์มอะไร
ฟาร์มไก่เนี่ย
นอนละ ไม่ต้องผสมมือผสม auto ไม่ได้เรานอนแล้วนี่ไอ้นอนยังนี่
ยังนายทุบเตียงไปนอนตรงไหนเนี่ย
โอ้เราไปนอนหลังบ้าน <laughs> นอนในบ้านก็ไม่ได้สร้างบ้านมันทำไมงั้นมันก็ไม่รู้ ไอ้นายจะนอนนี่
เออใช่ นอนแล้วนอนแล้วนอนนอนอยู่
ทำไม ข้ามบ้านมาก็นอนในบ้านไม่ได้ มานอนนอกบ้านดิ นายนอนจริงไหมนี่เป็นเช้าเลย
เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
โอ้ เพิ่งนอนดิ
ก็ใช่ไงก็เมื่อกี้ก็ไปฝากไป จะไปดูนี่ไงไม่เข้าใจเลย
โอเค โอ้แล้วบ้านแบบด้านนอกก็ดูดีนะเข้าไปในบ้านเท่านั้นแหละแม่งยังเป็นดินอยู่เลย
ทำไมอ่ะ ใช่หรอพี่ดินเหรอ
ไอ้ใต้บ้านอะ
แล้ววัวหายเลย
ฮะ
อุ้ย skeleton วัวหายเลยอ่ะ
นั่นไงวัวมันอยู่ด้านบนมันวิ่งขึ้นไปแล้วนะ
ตายละไอ้เหี้ยโดนไฟเผา
แม้ต่อจากนี้
ไหนอ่ะ โอ้
เอ้ย อะไรไม่เป็นไร
ไหนอ่ะวัวอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ไหนอ่ะ
วัวมันวิ่งขึ้นไปด้านบนแล้วเออนั่นแหละ
อีตัวนึงอ่ะอีตัวนึงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเราเห็นแค่ตัวเดียวอ่ะ
โอ้มันตายแน่เลยนายฆ่ามันตาย
มันจะตายได้ไงนี่ โอ้เราพูดเล่นนี่ นายก็แบบ
ไม่ใช่ละพูดจริงแหละ
โอเค
แล้วนายไม่เอา NPC ลงอ่ะ แล้วขอถามหน่อย
เอาก็ปล่อยมันไว้งั้นก่อน
จะเอาวัวขึ้นไปด้วยเนี่ยจะไปทำฟาร์มวัวจะให้มันเกิด
อ่ะเอาไปเนี่ยเรือเนี่ย
ทำไงให้มันขึ้นไปอ่ะ
นายก็ลากให้มันขึ้นเรือเฮ้ยอย่าพึ่ง บัก อ่ะ เนี่ย เออนั่นแหละพาไปเลย เออนั่นแหละเออดี นายจะขึ้นยังไงนี่นายดูทางหน่อย
จะให้วัวลงยังไงอ่ะ
นายก็ทุบเรือไง ทุบเรื่อยๆทุบเรื่อยๆกดคลิกเรื่อยๆแล้วทำฟาร์มเป็นพีไงดีวะ
ทางอย่างนี้ กู้ภัยมาแล้ว
ช่วยมาดิ เหมือนแบบเหมือนนายช่วยปลาจมน้ำตายอ่ะ
โอ้ช่วยปลาจมน้ำตายอะไรดู
ทำอะไรดีฮะ ให้มันเข้ามาเราเปิดแล้วเราเปิดละ ไหนก็ขับเรือตรงๆหน่อย
ไม่มัน อ่ะไหน
อ่ะแล้วก็ปล่อยมันขึ้นมา
อ่ะทุบ
โอ้นายไปตามมันทำไมนี่ มาถามหน่อย
ขึ้นขึ้นขึ้นดันให้มันขึ้นไป เนี่ยมันขึ้นเอาขนมปังรอมันปะ
เนี่ ยมันเข้าไปแล้วมันจะนอนไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ปล่อย ไอ้ปะ
ช่วยปลาจมน้ำตาย
ยิงโคตรเกินอ่ะไปนอนปะ
ช่วยปลาให้มันรอดจากการจมน้ำไง
ยิง
เฮ้ยเหมือนเราได้ยินเสียง NPC ใกล้ๆนี่ไง
นี่เต็มคาราเบล
มาเลย
เนี่ยผสมพันธุ์กันอ่ะฮะ
หูทำไมเยอะจังอะ
มันทำฟาร์มไงจะมี ไหนวะ ว่าปล่อยพวก NPC ผสมพันธุ์กันเองได้นะเว้ย เพราะว่ามันจะสามารถสร้างขนมปังได้อ่ะไอตัวที่มันใส่หมวกฟางอ่ะ มันสามารถทำฟาร์มแล้วทำขนมปังแจกจ่ายคนอื่นเว้ย
ไอ้ตัวที่
หรือมันสามารถผสมพันธุ์ได้
แล้วตัวที่ไม่ใช่เหรอ
ไข่ก็ทำไม่ได้ไง มันทำผสมพันธุ์กันได้แต่มันแบบ มันไม่แจกขนมปังแต่ไม่แจกขนมปัง
เมื่อไหร่ NPC จะออกไปเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ไปขโมยทุบเตียง NPC มาเยอะเลย ไปนอนปะแล้วก็ปล่อยให้ NPC อยู่อย่างเงี้ย
เราจะจับไป
ยิงไม่นี่
มันไม่ออกอ่ะเราทุบบ้านแล้วเด้อ
คือทุบบ้านมัน ขออนุญาตแจ้งเลยขออนุญาตแจ้งใบ
เราตีได้ปะ
ขออนุญาตแจ้งใบเลย
โอ้มันปิดประตูอีกโอ้
ไม่อยากให้นายเข้าไปหาไงไม่อยากให้นายเข้าไปหาไงนายรู้ไหมนี่
มันไม่ยอมออก เราทุบเลยนะ ไม่ยอมออกใช่ปะ
เออ
เอ้ยตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ออกมาแล้ว เอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว ขึ้นมา โอ้ ใช่ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยใครมาวางอะไรตรงนี้เนี่ย
แล้วเราทำเราทำฟาร์ม NPC ถูกเปล่าวะ เราไม่รู้อ่ะเราทำมั่วๆนายรู้ปะ เราไม่เคยดูคลิปใครมาด้วยแล้วน่ะ
โอ้โห
เราทำเองกันอ่ะ
เราฝากทำแล้วทำมั่วจัด
เราทำเองกันอ่ะ
โคตรเกินอ่ะ
ทำเองกันอ่ะนายรู้ปะ
โอ้โหนึกว่าแบบ เอานายเรือติด
เราทำเองอุ้ย NPC เต็มเลยเอ๊ะไม่ใช่ซอมบี้
เรือติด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 
จะโดนซอมบี้ฆ่าตายระบบป้อง NPC อยู่นายไม่รู้เหรอ นายก็ทำเป็นประโยชน์เพื่อหมู่บ้านบ้างดิเออ
เรือติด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 เลย
อ๋อ เรานอนละเรานอนละ
เรือติดเรือติด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หาเตียงอีกเตียงหนึ่งอ่ะ นายมันหนีเลยนายนายนายด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
มันมีอะไรนี่
มันหนีไปนู่นโอ้เราอุตส่าห์พามันมา
จะไปนอนไงมันมืดแล้วมันต้องรอเช้า
ตรงนั้นมีเตียงไหมตรงนั้นมีเตียงไหม
ยูเอ็น10อ่ะ
ทำไมมันไม่ไปนอนตรงนั้นน่ะ เนี่ยมันไม่ขึ้นเรือเลย
อยากนอนตรงอื่น นอนตรงอื่นไงมันโดนซอมมันจะโดนซอมบี้ไล่ไงมันก็เลยหนี เนี่ยดูดิซอมบี้มันวิ่งมาไงมันเลยจะหนีซอมบี้ เห็นไหมซอมบี้ไปมันก็ นี่ไงมันมีซอมบี้อยู่ใต้น้ำเนี่ย ซอมบี้น้ำเนี่ยเออมันก็จะก้าวมาแล้ว ไหนก็ผ่านไปน้อย
นายไม่ทำประตูเอาอ่ะ
มันเปิดได้ เห็นไหมเนี่ยมันอยากเข้าแล้วเนี่ย
เอาดี
ใช่ใช่เปิดได้ เอา ไม่กระโดดอ่ะ เอา เอาเหยียบข้าวอีก โคตรเกินอ่ะเอา
หนึ่งสองโอ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใส่หมวกนี่เอามาทำไมนี่
มันไข่มันไข่เดี๋ยวมันก็ไข่ก็นายไปทุบอันนี้ให้มันอ่ะก็นายไปทุบไอ้ที่ทำงานมันอ่ะ
ทุบอะไร
แต่รู้ไหมนี่
ทุบที่ทำงาน
ไอ้ด้านหลังไงที่จะบอกว่านายอย่าทุบอ่ะ เนี่ยไอ้เนี่ย
อ๋อ
เอานายนอนตรงนี้เลยนี่
นอนได้ปะ
ได้ เราต้องไปหาเตียงให้ NPC เพิ่มเว้ย การที่เป็น NPC ยังผมพันกันมันต้องมีเตียงเว้ย เราเห็นคนอื่นเขาทำแม่งฟาร์มโคตรอลังการเลยเราทำไม่เป็นวะเราทำมั่ว นายรู้ปะเราทำมั่วนั่นเนี่ย
ถ้ามันไม่เกิดอะ
ไม่เกิดก็ทำใหม่
เสียเวลาจัดเสียเวลาเสียเสียวีเสียวี
อะไรนะ
เสียเวลาจัดอะ
ทำใหม่ไง
เสียเวลาจัด
ทำใหม่ไง
โอ้ทำไมไรเสียเวลาทำมาเป็นชั่วโมงเลยน่ะ
ไม่ถึง คลิปครึ่งชั่วโมงเองนี่
ถึงตอนเข้ามาก่อนเข้ามาไง
โอ้ไม่ถึงอ่ะไม่ถึง50อ่ะ
เพิ่งอัดเอง
ถึง
โอ้
40อยู่
เมื่อไหร่จะนอนนี่
นอนอยู่เรานอนอยู่เรานอน
ขอถามหน่อย
มันไม่เช้า
ว่า Snowman
มันไม่เช้าอ่ะเรานอนอยู่เรานอนตลอดเรานอนตลอดนายไม่รู้เลย
ไปหานี่ให้มันเลย
อะไร
ไหนมันเปิดยังไงเราขอถามหน่อยมันเปิดยังไงไอ้ตรงเนี้ย
ก็มันเปิดไม่ได้ไงก็ทำใจ
แล้วเมื่อกี้บอกเปิดได้
เราบอกตอนไหน
ไปย้อนดูคลิปได้
ย้อนทำไมนี่
ไปย้อนดูคลิปได้
เราย้อนทำไมนี่
ไปย้อนดูคลิปเด้อเมื่อกี้ใครบอกเปิดได้
ไม่ใช่เราอ่ะ นี่ไงมันใส่หมวกแล้วนี่ไงใส่หมวกหมดละ นายมีกระดูกไหม โอ้นายซอมบี้ก็เข้าไปกัดตายหมดดิถ้านายทำอย่างเงี้ย
มี
โอ้ซอมบี้โดนซอมบี้กัดตายหมดคอกอ่ะ
ซอมบี้มันเปิด ซอมบี้มันเปิดประตูเป็นวะ
ไม่เป็น
ก็คาประตูมา
แต่ชาวบ้านมันจะออกกันดิเฮ้ยนั่นไงลูกนั่นนะนายเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วมันออกลูกแต่ว่าต้องมีเตียงอ่ะต้องมีเตียงเยอะ
ไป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 ครับเตียงให้มัน
โอ้นาย
อ้าวนายเอากระดูกไปทำไมเอากระดูกไปทำไม
บอกว่านายจะไป นี่ไงทำให้ข้าวมันโตมันทีมจะได้ข้าวขนมปังเอง
โอ้โห
ทำไมนี่ นายไปหาเตียงให้มันเร็วๆเร็วๆเตียงมันจะได้เยอะๆมันจะได้ผสมพันธุ์กัน ออกลูกกันนะบอกแล้วเราทำเป็นเราทำเป็น
ช่วยกันหาช่วย ช่วยกันหานี่แหละมันก็จะได้นี่น้อย
ตลอด เราทำเป็นตลอดเราบอกแล้ว
มันก็จะได้หาไวๆน้อย
แต่ว่าสูตรของเรามันต้องฟาร์ม NP มันต้องคราฟเตียงเยอะๆไม่เหมือนของคนอื่นอ่ะคนอื่นมันใช้เตียงนิดเดียวเอง
คนอื่นทำไม
แม่งปั๊มได้รัวๆ
แล้วนายไม่ทำแบบเหมือนคนอื่นนะ
เราทำไม่เป็นอ่ะมันยุ่งยากเราของน้อยงบประหยัด ไหนไม่รู้อ่ะ
เราเน้นแบบเขาเอาดิ
โอ้เดี๋ยวจะทำแบบเขา
สบายสบายวันหน้านะเว้ยทำอย่างเงี้ยสบายวันหน้า
โอ้ นาย ที่เป็น2 ชั่วโมงเลยนะไหมนะ
สบายวันนี้ละไอสบายวันนี้ลำบากวันหน้าเด้อ
เออนาย
กระดูกกระดูกเอากระดูก
โอ้สบาย
หนีเลยหนีรออะไรอ่ะหนีเลยเอ้ยเจอหมูเจอหมูหมูมันให้อันนี้ป่ะแครอทวะ
โหดเกินอ่ะ หมูให้แค่เรายังไงนี่เราขอถามหน่อย
เราเดี๋ยวเราไปหาหมู่บ้านเลยไหมเราไปหาหมู่บ้านใหม่ไปเอาแครอทแป๊บนึง
โอ้ โอเค นายไปหาเลยเด้อนายไปหาเองเลยเด้อ นายไปเด้อเด้อ
เอ้ยเจอแก่เจอแก่เจอแก่แล้วเจอแก่แล้ว
เฮ้ยนายตัดขนมันตัดขนมัน
ไม่มีที่ตัดอ่ะ
ใช้เหล็กสองก้อน แต่เราไม่มีเหล็ก
มีเหล็ก60
อีใช้เลยใช้เลย
แป๊บนึงคราฟก่อน
ขาเป็นไหมนี่
คราฟอะไรนะเขาบอกว่าคราฟอะไรนะ
ครับขนแกะเฮ้ยที่ตัด
โอ้คราฟเป็นตลอดคราฟเป็นตลอด
ยีขาเป็นได้ไงนี่เฮ้ยแมงมุม นั่นนะครับเป็นได้ไงนี่เราขอถามหน่อย
กลัวแมงมุมเลยนายกลัวแมงมุมเลยนี่
จะตกใจ
กลัวแมงมุมเฉยเลย
จะตกใจเคจะว่ากันงี้ นายตัดขนแกะยังนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงหาไอ้นี่อยู่
หาเลย
เอาอันนี้ไม่ ไม่มีเหล็กไม่มีเหล็กไม่มีเหล็ก
ไม่บอก60อันนี่
เอ้ยมันเขียนว่า iron เหมือนกันแต่มันเป็นอะไรไม่รู้มันต้องเอาไปเผาอ่ะมันต้องเอาไปเผา
ทำเป็นบล็อกกันนะ
ไม่ใช่
เป็นอันเล็กๆวะ
เอออันเล็ก
เออนายครับตัวครับ
ๆทำแล้ว
นะครับตัวครับก่อนแล้วก็วาง
ไม่ใช่มันเป็น
ไอ้ไม่มันทำได้มันทำเป็นเหล็กนายเพราะฉะนั้นนายก็เอาเหล็กแล้วก็เอาไปใส่9ช่องเลยเหล็กเล็กๆอ่ะ iron ingot อ่ะ
ไหนทำไงทำไงทำไง
แล้วก็บอกอยู่ว่าเอาเป็นไข่9ช่องเลยที่ craft อ่ะ นายก็เป็นไข่9 ช่อง
อ่าเดี๋ยวลองทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
เคทำยังนี่ นายทำยังนี่
ไม่ใช่หวะนายมันไม่ใช่เหล็กนี่หว่า
โอ้
มันเขียนว่าไอ iron อ่ะมันเขียนว่า iron แต่มันไม่ใช่อ่ะ
โอ้อันไหนนี่
ช่างมันเถอะ นายมีเหล็กป่ะเอ้ยนายมีเหล็กไหมล่ะมาเดี๋ยวเราไปตัดขนแกะเดี๋ยวมาเหล็กให้เรา
มี ฆ่าทิ้งเลยนาย เราไม่อยู่ใกล้นายนี่เราอยู่บ้านนี่
โอ้ ทิ้งแกะไปเลยแม่งเอ้ย
ฆ่าทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลยนายฟังเราไหมนี่ นายฟังเราไหม
เราไปหาตัดเหล็กเอาก็ได้เราไปหาตัดเหล็กเอาได้
โอ้หาตัดอะไรนี่ ฮะ
ตัดเหล็ก
ตัดเหล็กมีอะไรนี่ อ่ะนายไปตัดเหล็กทำไมนี่นายแล้วนายไม่ขุดเอาอ่ะนายไปตัดทำไมนี่
ในเหมือง เอาเราตัดไงเราเหล็กเขาตัดกัน
โอ้ ใครเขาตัดเหล็กนี่ เขาไปขุดกัน
เราจะทางกลับไม่ได้วันไหน
ฆ่าตัวตาย
เราขับเรือมา โอ้โคตรเกินอ่ะอย่างเงี้ย
จะหัวนับ
โคตรเลือนอ่ะ โคตรเลือน
ประกอบการตายนี่เราว่านายตายเยอะสุดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ละดูประวัติเด้ไปดูประวัติเด้ใครตายสุดอ่ะ
โอ้ย้อนคลิปได้ย้อนคลิปได้เราย้อนคลิปเลยย้อนคลิปเลย
เคไปดูเด้ไปดูเด้ไปดูเด้ไปดูนะไปดูนะ
ย้อนคลิปได้ย้อนคลิปได้
ไปดูเลยไปดูเลยไปดูเลยก็ไปดูเลย
เนี่ยจบ part นี้ก็ไปเล่นฟีฟ่าต่อเดี๋ยว
เราเบื่อแล้วเราเบื่อละเราเบื่อละ
เบื่ออะไรนี่เบื่ออะไรนี่เราขอถามหน่อย
ไม่รู้อะ เรางอมละเรางอมละตอนเนี้ย้
โอ โคตรอันเนี้ยไปเล่นของวีของไม่ต้องเล่นโหมดฟุตซอลหรอก เราพาแบกจริง เราเก่งด้วย
เรางอมละเรางอม
เราเก่งฟัง เรามาหาแกอยู่นี่
ไปหาเหมืองเอ้ยเจอปลาหมึกไง
โอ้ตกใจโอ้เจอปลาหมึกคี อันนั้นจะดีใจเขาเจอปลาหมึกก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้เมื่อกี้มันดีใจตรงไหนดิเมื่อกี้ตกใจ
อ๋อ ดี มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ทำอะไรดีวะนาย โอเคครับก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ทำฟาร์ม
จริง
npc เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะหาขนแกะมาทำเตียงเพิ่ม ให้มันมีหลายๆเตียงตอนนี้ลูก NPC ก็เกิดมา2ตัวนะครับก็ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนที่หายงอม มีไฟทำคลิป ตอนนี้หมดไฟครับ หมดไฟ
พูดไม่พักเลยพูดไม่พักเลย
เคโอเคก็
พูดไม่หยุดเลย
โอ้ก็พูดน้อยเหมือนสรุปคลิปอ่ะนายเข้าใจไหมนี่ ไงก็สรุปคลิปไงเดี๋ยวเราค่อยตัดพรุ่งนี้แล้วกันเราขี้เกียจอ่ะ โอเคครับก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวลงวันจันทร์ครับลงวันจันทร์